สวัสดีครับก็กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งครับกับตุ๋งคอนเนอร์ครับใครที่ผ่านหน้าผ่านตาคุ้นหน้าคุ้นตาใน TikTok ครับก็มาคอมเมนต์หรือมาพูดคุยกดหัวใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนครับวันนี้ก็กลับมาทักทายครับต้องบอกไว้เลยครับแนวทาง รายการฟุตบอลในค่ำคืนนี้บอกได้เลยครับสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับมีหลากหลายคู่ครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลิกาครับก็ถือว่ามีหลากหลายลีกหลากหลายชั้นครับให้เลือกชมและเลือกเชียร์ครับวันนี้ตุ๋งคอนเนอร์ได้กลับมาพูดคุยกันอีกแล้วครับใครที่ผ่านหน้าผ่านตาครับหรืออยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลค์นะครับใต้โปรไฟล์ของผมครับพ่อแม่พี่น้องครับอย่าลืมครับไปกดติดตามหรือบันทึกคลิปกดหัวใจคอมเมนต์ได้เลยครับหรือใครอยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลค์ครับใต้โปรไฟล์ของผมจะมีคำอธิบายตัวเล็กๆครับ ลองสกิดติดตามเข้าไปได้ครับในครอบครัวชัวร์จัดมากกว่าหน้าช่องครับของดีของชัวร์จะอยู่ในครอบครัวเท่านั้นครับหรือ add ไปเลยครับ แอท ที ที ห้าแปด ครับรับรองครับในครอบครัวมีทั้งความอบอุ่นมีทั้งอินฟูกูรูชั้นนำคอยให้คำแนะนำเพื่อนๆพี่ๆหลากหลายครับในแนวทางฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์กระแสน้ำ วิเคราะห์กระแสฟุตบอลต่างประเทศครับที่ผมได้รวบรวมมาให้พ่อแม่พี่น้องได้สนุกได้ลุ้นกันแล้วครับบอกได้เลยครับรับรองติดตามตุ๋งคอนเนอร์เอาไว้ไม่มีผิดหวังครับแล้ววันนี้ครับผมก็มีสี่คู่ที่ผมมาคัดมาจัดให้ครับต้องบอกว่าลองเปิดอกเปิดใจฟังทัศนะดีๆกับการวิเคราะห์ของผมได้เลยครับและวันนี้ไม่ต้องให้เสียเวลาครับไปลุ้นไปลุยกันเลยครับระหว่างคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับเอเวอร์ตันครับพรีเมียร์ลีกของค่ำคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ต้องบอกว่าคู่ยักษ์สักใหญ่กันทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นครับผมขอเน้นๆไปทางที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นกันก่อนเลยครับอย่างเอเวอร์ตันครับสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าเกมเยือนครับต้องบอกว่าเกมเหย้าเกมในบ้านของเขาครับเล่นได้ดีครับไม่ว่าจะขุมกำลังกองรับก็เหนียวแน่นครับถึงว่ากองรุกก็โคตรอันตรายครับสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องครับวันนี้บวกกับมาตรฐานและประสบการณ์หลายๆอย่างและ ได้เล่นในบ้านของตัวเองบอกได้เลยครับใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับวันนี้ขอจัดไปที่มุมแรกก่อนแล้วกันครับมุมแรกให้กดไปที่สกอร์สูงครับลุ้นกันเลยครับเม็ดที่สามเม็ดที่สี่วันนี้มีให้เห็นแน่นอนเพราะฟอร์มช่วงนี้กำลังจัดครับ ส่วนในเรื่องของศักยภาพทีม ผู้มาเยือนในค่ำคืนนี้ครับอย่างแอสตันวิลล่าครับได้รับบทบาทการออกมาเยือนในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยครับเพราะสามเกมล่าสุดที่ผ่านมายังคว้าชัยไม่ได้เลยสักหนครับช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในด้านของแนวรับครับเสียประตูได้ง่ายอาจจะมีหลุดมีร่วงมีไหลกันไปบ้างครับฟอร์มช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับอาจจะมีปัญหาแล้วอีกอย่างครับวันนี้ยังเป็นปัญหาหลักๆใหญ่ๆครับครับอย่างแกนกลางของเขาวันนี้ก็ไม่สามารถลงสนามได้วันนี้จะจัดในระบบใหม่ครับคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโอ้ก็ถือว่าปรับจูนเครื่องยังไม่ได้สักเท่าไหร่ความเอาแน่เอานอนความไว้ใจยังไม่มีให้เห็นครับต้องบอกไว้แบบนี้ครับขอวัดใจเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับอย่างเอเวอร์ตันครับแล้วก็ไปต่อไปลุ้นกันที่คู่ที่สองเลยครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับคู่นี้ต้องบอกว่าทางฝั่งของทีมเยือนครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นคัดสรรมาอย่างดีเพราะห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับคว้าชัยมาได้ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ออกไปเยือนครับอย่างชนะเวสต์แฮมมาห้าประตูต่อหนึ่งครับขุมกำลังช่วงนี้ครับต้องบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งมีความดุดันครับและล่าสุดครับก็ชนะฟูแล่มมาแล้วสองประตูต่อศูนย์ในบ้านของตัวเองครับวันนี้ได้รับบทบาทการเป็น ทีมเยือนก็จริงครับแต่ฟอร์มการเล่นมาตรฐานแรงจูงใจประสบการณ์หลายหลายอย่างครับก็ถือว่าภาพรวมต่างๆครับมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากครับวันนี้มีความได้เปรียบในหลายๆมุมครับส่วนในด้านของเรื่องของเจ้าภาพเจ้าถิ่นครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับ นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็แพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์มาแล้วหนึ่งประตูต่อสองครับขุมกำลังของค่ำคืนนี้ยังมีหลุดมีฝืดมีแผ่วกันบ้างครับอาจจะมีหลุดมีร่วงมีไหลกันไปบ้างฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าไม่มีความมั่นใจเลยครับวันนี้จะจัดในระบบของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับทางฝั่งเจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับผมว่าขุมกำลังของค่ำคืนนี้เกินต้านไม่ได้เลยครับระหว่างเชลซีฟอร์มมาดีมีความเหนือชั้นทักษะประสบการณ์หลายๆอย่างองค์ประกอบผลลัพธ์ออกมาวันนี้บอกได้เลยครับ เชลซีจะกดดันให้เป็นผู้ชนะได้เห็นอย่างแน่นอนครับวันนี้จัดไปที่เชลซีครับ และก็ไปต่อไปลุ้นกันที่คู่ที่สามเลยครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัมบูร์กครับบอกได้เลยครับทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับได้เกียรติเป็นเจ้าภาพที่มีผลงานอลังการมากขนาดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเกมบุกเกมลุกเกมเล้าครับไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาต้องบอกว่าทำชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องทำชัยชนะมาอย่างติดต่อกันเลยครับขุมกำลังช่วงนี้ยิ่งเล่นยิ่งมีความดุดันครับและวันนี้ยังได้รับบทบาทการเป็นเจ้าภาพครับต้องบอกว่าสะใจแน่นอนครับไม่ว่าจะฟอร์มการเล่นศักยภาพของตัวนักเตะคุณภาพของฟอร์มช่วงนี้ครับต้องบอกว่าระดับพรีเมียมกันเลยครับและวันนี้ยังเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัมบูร์กครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมายังคว้าชัยไม่ได้เลยสักหนครับวันนี้ยังออกบ้านมาพร้อมกับการตอกย้ำกับคำว่าพ่ายแพ้แน่นอนครับวันนี้ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับและก็เป็นคู่สุดท้ายครับของค่ำคืนนี้ที่ผมได้หยิบยกมาฝากครับเป็นคู่ที่สี่ครับระหว่าง เฟเยนูร์ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮีเลนวินครับวันนี้ต้องบอกว่ามีอีกสองมุมให้เลือกชมและเลือกเชียร์กันอีกแล้วครับมุมแรกให้กดไปที่สกอร์สูงได้เลยครับเพราะฟอร์มช่วงนี้ของเจ้าบ้านอย่างเฟเยนูร์ดกำลังหิวโหยกันเลยทีเดียวครับฟอร์มช่วงนี้กำลังจัดจ้านเลยยิ่งมีความดุดันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและอย่างยังบวกกับการที่ได้เล่นในบ้านของค่ำคืนนี้ผมว่าใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งติดเทอร์โบโชว์ผลงานได้อย่างแน่นอนครับและก็ไปดูอีกมุมหนึ่งครับไปดูฟอร์มก่อนลงสนามของทางด้านเจ้าถิ่นเจ้าภาพอย่างเฟเยนูร์ดกันเลยครับ สองเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ชนะ สปาร์ตารอตเตอร์ดัมมาแล้ว สี่ ประตูต่อศูนย์กับการที่ออกไปเยือนครับ ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ขุมกำลังและความมั่นอกมั่นใจว่าการเล่นในบ้านของค่ำคืนนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอน ฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ถือว่าทำดีตลอดมาครับ และก็ไปดูฟอร์มทางด้านฝั่งของทีมเยือนครับ อย่างฮิเลนวินครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมายังคว้าชัยไม่ได้เลยสักหนครับ จะออกไปด้านเสมอมากกว่าครับ ฟอร์มการนี้ช่วงนี้ก็ถือว่าอาจจะมีหลุดมีร่วงมีไหลกันไปบ้างครับ เสียประตูได้ง่ายในทุกๆนัดครับ ต้องบอกว่าวันนี้ต้องหนักใจเหนื่อยใจหน่อย เพราะเจอกับทีมเฟเยนูร์ดที่เล่นในบ้านมาตรฐานของทีม ประสบการณ์หลายๆอย่างก็กินขาดมากกว่าทุกมุมแล้วครับ วันนี้ก็ต้องขอเทใจไปที่เฟเยนูร์ดครับ ก็จบกันไปแล้วครับ สี่คู่ที่ผมได้คัดได้จัดไว้ให้ครับ หากพ่อบ้านแม่เรือนหน้าหน้าใดพี่ๆเพื่อนท่านใดครับอยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลค์ครับ อย่าลืมกดติดตามที่ตุงคอนเนอร์เอาไว้ด้วยนะครับ ไปเจอกันในครอบครัวในชมรมรับรองครับ หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้ทุกคนมันหมานนะครับ สวัสดีครับ